นี่จ้ะพี่น้องถึงเลย โอ้ยพี่น้องเบิ่งสี ตัวแม่ที่งามที่สุดเลยจ้ะของมันนี่ สีม่วง สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี สุภูทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้กับวันที่ ยี่สิบเก้ามกราคมหกห้าจ้ะ ชีวิตเห็ดสิพาพี่พาน้องไปลงทงลงทานะจ๊ะเนาะ ไปจ้า ไปดูน้ำชีวิตเห็ดเบิ้งจ้ะ ว่ามื้อนี้สิพาไปหาอีหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ไปจ้า ไปกันเลยจ้า จ้ามาดูน้ำกันหูแรกจ้ะ โอ้ เลิกแข่งจ้ะ เลือกคือกันจ้ะ ถึงไหมพี่น้อง อืม อืมหลวงคือเก่า นี่จ้ะ ตัวผู้ เห็นไหมจ้ะเห็นแล้ว ตัวผู้เหมือนเดิมจ้ะ อ๋อ ถึงแล้วจ้ะ ตัวแม่จ้ะ ถึงแล้วจ้ะพี่น้องหูนี่ เลือกคือกันจ้ะ ตัวแม่จ้ะ หมดแล้วจ้า บ่เลิกจ้ะหูนี่ นี่จ้ะ ขี้หินพี่น้อง ถึงแล้วจ้ะถึงแล้ว ตัวผู้จ้ะ ถึงแล้ว ตัวแม่จ้ะ ตัวผู้จ้ะ ตัวงามแห้งจ้ะตัวแม่ จ้าพี่น้อง บ่เลิกกับบ่เลิกจ้ะ อุ้ยหนีบหนีบ จ้าขุดหูนี่แล้วจะไปซื้ออะไรเพื่อนก้อนจ้ะพี่น้อง จะพามาขุดไม้จ้ะ เอาพี่น้อง โอ้ยหนีบมือแล้ว จ้าตัวผู้ หนีบไปขนาดได้พี่น้อง ถึงอาจารย์พี่น้องเอ้ยเจ้าขึ้นมาให้เบิ่ง ตัวผู้จ้ะ จ้ะถึงแล้ว ตัวเถิกจ้ะ เอา ตัวผู้ จ้ะถึงแล้วบ่เลิก ตัวผู้ จ้าถึงมันที่เรียบร้อย ตัวแม่จ้ะ ถ่ายตอนขุดน้ำมันก็สิโดนเนาะจ้ะพี่น้อง ถึงแล้วพี่น้อง มองเดียวกันเลยจ้ะสามหู ตัวแม่จ้ะตัวนี้ อ่าตรงนี้บ่เลิกกันได้จ้ะพี่น้อง มันเป็นขี้หินปนดินทรายจ้ะ จ้าตัวแม่สวยๆ สี่ตัวแล้ว ตัวแม่แล้วจ้ะ ตัวต่อไปอีกจ้ะ ตื่นบ่หอทำเพิ่นแล้วพี่น้องถึงแล้วจ้า จ้ะ ดุนตัวเฮิกตัวแม่ อย่าเพิ่นหนีพี่น้อง ตัวผู้จ้ะ จ้ะตัวผู้ เขียดโม่จ้ะพี่น้อง นี่หูกระปู จ้ะเอากระปูต่อ ตัวงามแห้งจ้ะ โอ้ย ตัวผู้จ้ะ ตัวผู้จ้ะ ตัวผู้เหมือนเดิม ถึงแล้วจ้า โอ้ยสิหนีบมือพี่น้อง พี่น้องเบิ่งมันเพิ่นได้ซับถือ ตัวผู้ ตัวสวยๆจ้ะวันนี้ โอ้ยตัวแม่สีกำๆเลยจ้ะพี่น้อง ตัวแม่จ้ะพี่น้อง โหนี่ตื่นจ้ะพี่น้องตัวแม่จ้ะ ได้แล้วพี่น้องก็เอาไปได้อีกเถื่อ ได้แล้วจ้าได้แล้ว ตัวเมียจ้ะ ตัวมือพี่น้องเลือกแห้งจ้ะ ดูนั่นกัน ตัวแม่จ้ะ ถึงพี่น้องถึงแล้ว ตัวแม่จ้ะ โอ้ยใส่เลยพี่น้อง เอายากเลย จ้ะ ตัวแม่อีกแล้ว จ้ะ ตัวผู้ ถึงแล้วจ้ะถึงแล้ว เอาขึ้นมาให้เบิ้ง โอ้พี่น้องมันต่อสู้ขนาดเลย หนีบขนาด ตัวแม่จ้ะ จ้ะพี่น้องเขาเบิ้งหูเพิ่นมันเป็นหญ้าไว้จังซี่จ้ะ เอาออกเป็นหูกระปู จ้า หมดเลยจ้ะ ตัวผู้ จ้ะพี่น้องตื่นตื่นเนาะ ตื่นเป็นบางหูจ้ะ ตัวเมีย พี่น้องเทิงนะตื่นตื่น นี่หอจีรีด โอ้ยมันสิหนีบมือพี่น้องเอ้ย ตัวผู้จ้ะ จ้ะตัวผู้ จ้ะ ลองเห็นกระปูน้ำบ่ จกให้เบิ่งจ้ะ เอ้ยตัวงามแฮงเด้อพี่น้องตัวนี้ ตัวแบบใหญ่จ้ะ ถึงแล้วพี่น้อง <coughs> ตัวผู้จ้ะ ถึงแล้วจ้ะพี่น้อง เรื่องนี้เนาะหูบ่ใหญ่ตัวสั่น จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะตัวแม่ นี่จ้ะพี่น้องตัวกระปู เฮ้ยตัวพอดีงามเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง เห็นว่าจกนี่ก็คือเห็นตัวเพิ่นแล้วเนาะจ้ะจังจก ตัวผู้จ้ะ ถึงแล้วจ้ะ ตัวผู้เหมือนเดิม ถึงแล้วจ้า โอ้นี่ตื่นแห้งพี่น้อง ตัวเมีย จ้ะพี่น้องมาเลือกคือกันตัวแม่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องถึงแล้ว จ้ะ ตัวแม่ จ้ะพี่น้องเอาเสียมเคลียร์ขึ้นมาแน่จ้ะ ตัวแม่งาม ตัวแม่อีกแล้วจ้ะ ถึงแล้วจ้ะพี่น้อง อู้ตัวงามค่ะเลย ตัวแม่ ตื่นได้จนซับพี่น้อง แต่ก็บ่ตายหรอกจ้ะขาขาดซื่อ โอ้ยกลัวสิถึงพี่น้องเลือกแฮะ ตัวงามอยู่จ้ะ ตัวผู้จ้ะพี่น้อง ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว โอ้ยกำกำเลยจ้ะตัวแม่ ตัวงามแห้งพี่น้อง ตัวนี้งามแห้งพี่น้อง แก่ๆแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องถึงเลย โอ้ยพี่น้องเบิ่งสี ตัวแม่ที่งามที่สุดเลยจ้ะของมันนี่ สีม่วง ตัวแม่สวยๆจ้ะพี่น้อง ดึงทองขึ้น นี่จ้ะตัวผู้ โอ้ยเอาหยาดพี่น้อง นี่จ้ะ นี่สิพากลับบ้านแล้วจ้ะ จ้าตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเรียบร้อยจ้ะพี่น้องสิพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปกันนะจ้ะเนาะ อีจ้ายอดกระปูของเฮาก็ได้หลายอยู่ดอกจ้ะ ประมาณห้าสิบโตพุ่นละจ้ะพี่น้อง จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชีวิตเฮ็ดนำเด้อจ้า ก็มาลุ้นในมือต่อไปว่าสิพาไปหาอีหยังอีกจ้าพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะจ้ะสวัสดีจ้า